เช้านี้ที่หมอชิ
นะฮะส่วยต่างๆส่วยทางหลวงส่วยลอตเตอรี่นะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะผู้ว่ากทม
ค่ะ
นะครับท่านชัชชาติ สิทธิพันธุ์นะเจอกับตัวเองเลยครับเพื่อนมาบอกนี่เจ้าหน้าที่โยธาเนี่ย
อืม ค่ะ
เรียกเงินหลักแสนนะ โอ้ท่านชัชชาตินี่
ปกติไม่เคยเห็นอารมณ์ท่านแบบนี้นะเออ
ขึ้นเลยนะฮะบอกเฮ้ยทำไมอ่ะเจ้าหน้าที่ของเขาเองหรือเปล่ามาเรียกเงินหลักแสนได้ยังไงถึงกับออกประกาศสิทธิ์สั่งไล่ออกเลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปชมบางช่วงบางตอนของตอนนี้หน่อยครับ
แล้วก็เรื่องอย่างหนึ่งเรื่องความโปร่งใสนะก็ยังมีปัญหาเยอะนะอย่างเมื่อวานก็มีเลย ฝ่ายเป็นโยธา เพื่อนผมเองอ่ะบอกตกลงเอาไว้ห้าหมื่นแล้วอยู่ดีก็เพิ่มเป็นสามแสนเลยไม่เกรงใจเลยรู้ตัวได้มีภาพถ่ายมาเลย ก็ส่งให้รองท้ายไปจัดการแล้วท่านผอเขตปฏิเสธไม่ได้นะว่ามีลูกน้องที่ทำตัวไม่ดีอยู่ในเขตเราปฏิเสธรับผิดชอบไม่ได้มันต้องเอาให้ทั่วถึงอ่ะนะไอ้รีดไถใบอนุญาตที่ยังมีเยอะแยะเลย พี่ท้ายเรายังไม่ได้จับโยธาต้องจับให้เป็นตัวอย่างหน่อยมั้งอยู่ไหนพี่ท้ายอยู่ไหน อ่ะนะไอ้คนนี้มีรูปแล้วเอาเลย นะผมว่าจัดการให้เด็ดขาดไล่ออกไปเลยคือต้องเอาให้ ไม่งั้นคนเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะ
โอ้นี่ถือว่าตรงมากนะ
ค่ะ
จับเลยมีหลักฐานไล่ออกไปเลย
มีภาพมีอะไรเรียบร้อยอืม
อ่าดุเดือดเด็ดขาดครับสำหรับท่านชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะนี่ก็เป็นช่วงหนึ่งที่มีการ
อยู่ดีก็เพิ่มเป็นสามแสนเลย
ประชุมกันอยู่ในห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
ไม่เกรงใจเลยรู้ตัวได้มีภาพถ่ายมาเลย
เมื่อวานนี้ท่านนั่งเป็นประธานในการประชุมนะฮะหัวหน้าหน่วยงานกทม
ก็ส่งให้รองท้ายไปจัดการแล้ว ท่านผอเขตปฏิเสธไม่ได้นะว่ามี
ตอนหนึ่งนะฮะท่านพูดถึงเรื่องของความโปร่งใสที่มีปัญหาเยอะ
ลูกน้องที่ทำตัวไม่ดีอยู่ในเขตเราปฏิเสธรับผิดชอบไม่ได้มันต้องเอาให้ทั่วถึง
อย่างกรณีเพื่อนของตนเองนะฮะท่านบอกนะเป็นเพื่อนของตัวเองเนี่ย
ไอ้รีดไถ
ค่ะ
มีหลักฐานฝ่ายโยธาตกลงกันไว้
ใบอนุญาตที่ยังมีเยอะแยะเลย พี่ท้ายเรายังไม่ได้จับโยธาต้องจับให้เป็น
ห้าหมื่น บาทในการทำนู่นนี่นั่นใช่ไหมมีตกลง
ค่ะ
ตัวอย่างเลยมั้ง
ห้าหมื่น บาทแต่พอสุดท้ายไปเอาเพิ่มขอเป็น
อยู่ไหนพี่ท้าย
สามแสน บาท
โอ้
แบบนี้ต้องไล่ออกไปเลยนะครับไม่อย่างนั้นคนจะมองว่านะครับไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเกี่ยวกับเรื่องของคอร์รัปชันโดยเฉพาะภายใต้กทมถูกต้องไหมครับนะอันนี้ก็เลยมีการส่งสัญญาณไปที่ผอ.เขตด้วยนะฮะผอ.สำนักงานเขตบอกว่าคุณปฏิเสธไม่ได้นะว่ามีลูกน้องที่ทำตัวไม่ดีอยู่ในเขตอ่ะเราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ต้องเอาให้ทั่วถึงครับเรื่องรีดไถใบอนุญาตยังมีอีกเยอะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้ว่าผอ.สำนักงานเขตโดยตรงนะแต่หมายถึงว่าท่านต้องไปดูแลลูกน้องท่าน
อืม อืม
อาจจะเป็นลูกน้องท่านนี่แหละที่ทำเรื่องไม่ดีก็เป็นเรื่องที่หนักใจอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งหลังประชุมนะท่านก็ออกมาเปิดใจเล็กน้อยก็ถึงเรื่องของหนักใจแต่ว่าท่านบอกว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดจริงๆไม่งั้นมันไม่ได้นะ
ค่ะ โอ้ ก็ถือว่า
เสียมากเลยนะเรื่องคอร์รัปชันแบบนี้
ถือว่าเป็นคำสั่งประกาศสิทธิ์เลยนะคะ สั่งไล่ออกเลยอ่ะงานนี้นะคะ
ครับ
เช้านี้ที่หมอชิต